You think you got what it takes?
เอาละฮะวันนี้กลับมาอยู่กันใน Friday Night Funkin' ในตัวเกมปกตินะครับ เมื่อวานเล่นในเวอร์ชัน Roblox ไปนะฮะ คิดถึงเกมนี้ พอดีไปเจอมาว่ามี mod ตัวหนึ่งที่คนให้ความนิยมกันค่อนข้างมากนะฮะ ชื่อ mod ว่า Whitty นะครับ รู้สึกว่าจะเป็น mod ที่ใส่เพลงเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ พร้อมกับตัวละครใหม่คือเจ้าตัวนี้นะฮะ เพลงใหม่รู้สึกว่าจะยากขึ้นด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เหมือนจะมีเนื้อเรื่องด้วย อ่ะ เราไปดูกันนะฮะว่าเจ้า Whitty นี้เขามีดีอะไรนะฮะ เจ้า Whitty นะครับ อยู่ใน bonus week นะฮะ มีทั้ง normal มี hard easy ก็มีนะครับ มี สาม เพลงด้วยกัน อ่ะมา คือเป็นคนทำเพลงคนละเวอร์ชันกับ original นะฮะ เสียงรถ นี่ไง มาเป็นเนื้อเรื่องด้วยโปสเตอร์รูปภาพคุณพ่อคุณแม่นี่ ปีบ บีบแตรไปทีหนึ่ง ยังไง เอายืนแล้ว <laughs> girlfriend ยืนด้วย ใคร ปิ๊บปุ๊บ อ๋อ แกสองคนเหรอ แกสองคนเลิกยุ่งกับฉันสักทีได้ไหม ฉันไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่ เอ๊ะ เราตามเข้ามาเหรอ ปิ๊บปุ๊บปิ๊บ นี่พวกแกฟังนะ ฉันไม่อยากจะมีปัญหาคืนนี้ ช่วยไปให้พ้นจะดีมากเลย ปุ๊บปิ๊บสกิปปิ๊บ พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมเนี่ย คุยคนละภาษา อ่ะ มาแล้ว ยืนเขย่งขาด้วย <laughs> ปกตินั่งบนลำโพง คือแบบทนไม่ไหวแล้วใช่ไหมต้องขึ้นมาเต้นบ้าง โอ้โห เสียง Whitty แสบมาก อะไรติดคอ Whitty เฮ้ย ร้องยาวเลย ร้องยาวไปเลย เอาไปเลย ร้องจบเพลงไปเลย เออ ไม่ยาก ไม่ยาก พลาดไปนิดนึง อ่ะฮะ แกพูดอะไรของแกเนี่ย ไม่เข้าใจเลย เออ เออ อ่ะฮะ <laughs> แล้วท่าเต้นของ girlfriend นะ ต้องแบบเต้นให้เข้าจังหวะ วนมาท่อนเดิมฮะ ไม่ยาก ไม่ยากเพลงนี้ เจอยากกว่านี้มาแล้วไง อืม เต็มเต็มแล้วไปเต็มเต็ม Whitty อย่าพูดอะไร ไม่ได้ยิน โอ้ หายไปตัวหนึ่ง อืม อืม กดผิด ไม่ยากฮะเอ้ยมันมีบอกด้วยเหรอว่าผิดไปกี่ตัวเพิ่งเห็น สิบสองตัวฮะ อ่ะเพลงที่สองเออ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 เดี๋ยวก่อน ทำไมนับเร็วทำไมนับเร็ว จังหวะการเต้นของ Girlfriend ก็เร็วขึ้น โอ้โหโอ้โหโอ้โห เก็บเก็บกดเอา Whitty ฮะ อ้อ เดี๋ยวเดี๋ยว อืม ตั้งตัวก่อนดิ มาไม่บอกไม่กล่าวโน้ตเพียบอืมแต่ได้อยู่ พลาดไปตัวหนึ่ง อ่ะฮะ เออเออเพลงมันต้องเร็วอย่างนี้ เออ โอ้โหโอ้โหเริ่มรัวเริ่มรัว อืม อะไรอะไร อืม ได้อยู่ Whitty ว่าไง Whitty อือหือ พลาดไปแปดตัวโอ้โหเริ่มเร็วขึ้น เริ่มเร็วขึ้นแต่เรากดน้อยมาก <laughs> อาจจะยังไม่ถึงท่อนเรา เออเออเออเริ่มเยอะเริ่มเยอะ เริ่มเยอะ เออเออ อือดูไม่ทันฮะ มันกระจายตัวมาก แต่ได้อยู่ Whitty อืม อืม ได้อยู่ Whitty เป็นไง เจอท่อนนี้เข้าไป เออ เฮ้ยเพลงมันดีเพลงมันดี เออเออ Whitty จะลองเหรอ Whitty เออ อืมจบแล้วเหรอกำลังมันเลย Whitty พาไปยี่สิบแปดตัว เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เพลงมันดีเพลงมันดี เพลงแรกช้า เอ๊ะทำไมต้องสั่นอย่างนั้น <laughs> ทำไมต้องปากสั่นเอา Whitty ทิ้งไหม แปลงร่างเหรอ ระเบิด Whitty ระเบิด อ้าว พอได้แล้ว พวกแกเอาทุกอย่างไปจากฉัน ฉันติดอยู่ในวังวนนี้วิ่งหนีซ่อนแอบจากสิ่งที่ฉันควบคุมไม่ได้ เจ้าพวกแกเจ้าพวกบ้า สิ่งชั่วร้ายพวกนั้นพาพวกแกมาอยู่ในโลกใบนี้ <laughs> ตอบเป็นอยู่คำเดียว โอ้โห ทำไมนับเร็วอย่างนี้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อน Whitty โอ้โหโอ้โห ไม่ได้ตั้งตัวอย่างเยอะ What Whitty เพลงอะไรของแกเนี่ย โอ้โห นี่โหมด normal เหรอ บ้าไปแล้ว
Three, two, one, go!
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ทันจริงๆ โอ้โห มันจะไปมองทันไหมเนี่ย เออ เออ มาดิ เออ อืม พอได้ พอได้อยู่ อืม ฮะ เออ เออ มาเลย มาเลย พอได้อยู่ Whitty ส่งมาเลย รัวมา รัวมา โอ้โห มันยากงี้เนี่ย อืม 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 เป็นยังไงล่ะ เป็นไงล่ะ อ่ะยังไง พูดอะไรนะ เร็วกว่านี้ได้ไหม อืม เออ รัวมาเลย Whitty ไม่กลัวอยู่แล้ว อือ เออ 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 มาเป็นชุด มาเป็นชุด อืม อืม จบยัง จบยัง มันจะเยอะไปแล้ว อือ โอ้โห ยังไม่จบ แต่รัวมาเลย แต่รัวมาเลย <laughs> Whitty เบรกก่อนได้ไหม Whitty เบรกก่อนได้ไหม โอ้โห โอเคฮะ นี่คือ mod Whitty นะครับ โอ้เล่นเหนื่อยเลย เพลงที่สองผมชอบนะ เพราะดีมันดี ส่วนเพลงที่สามนั้น <laughs> อะไรก็ไม่รู้มาเป็นชุดเลย โอเคฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ